หยางเซี่ยนหลง เธอคือราชินีที่แปลกแหวกแนวมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน โดยเธอมีสามีเป็นฮ่องเต้ถึง2คน สามีคนแรกของเธอคือซือหม่าจงจิ้นฮุ่ยตี้ ฮ่องเต้องค์ที่2ของราชวงศ์จิ้นตะวันออก และสามีคนที่2ของเธอคือหลิวเย่า ฮ่องเต้รัฐฮั่นจ้าว เธอกลายเป็นฮองเฮาสองราชวงศ์แบบเก๋ๆ คือจิ้นและฮั่นจ้าวและเธอน่าจะทำสถิติฮองเฮาที่ถูกปลดตั้งมากที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เธอเป็นราชินีที่พิเศษจริงๆ คลิปนี้มาทำความรู้จักกับหยางเซี่ยนหลง ฮองเฮาสองราชวงศ์กันครับ หยางเซี่ยนหลง เธอเป็นลูกเต้าเหล่าใคร เธอเป็นลูกสาวของหยางเสวียนจือ มีปู่ชื่อหยางจิน ทั้งสองล้วนเป็นขุนน้ำขุนนาง เธอจึงไม่ใช่หญิงสาวชาวบ้านไร้สกุลรุนชาติ ส่วนตาของเธอคือซุนฉี ซึ่งเป็นญาติของซุนซิว ซุนซิวเป็นใคร ซุนซิวเป็นที่ปรึกษากุนซือของซือหม่าหลุนเจ้าหวัง ซือหม่าหลุนและซุนซิวโค่นล้มเจี่ยหนานเฟิง ฮองเฮาของจิ้นฮุ่ยตี้ ที่ครองอำนาจมากว่า10ปีถูกคนตราหน้าว่าเสพกามเป็นอาจินฆ่าขุนนางคุณธรรม ก็ถูกสังหารในปีค.ศ. 300 เมื่อตำแหน่งฮองเฮาว่างลง หยางเซี่ยนหลงจึงเป็นตัวเลือกที่ดี เธอได้รับแต่งตั้งเป็นฮองเฮาคนที่สองของซือหม่าจงจิ้นฮุ่ยตี้ ซึ่งสมองไม่สมประกอบมากนัก แต่ส่วนแกนลำกายสมบูรณ์แข็งแรงดี ใช้ฟาดฟันสตรีได้ไม่แพ้ฮ่องเต้สมประกอบหรือปรีชาสามารถองค์ใดหยางเซี่ยนหลงเจอจิ้นฮุ่ยตี้ฟันเข้าไป เธอได้ให้กำเนิดองค์หญิงมา1คน เส้นทางราชินีของหยางเซี่ยนหลงในราชวงศ์จิ้นไม่ราบรื่นเอาเสียเลย จนเธอแปลกแหวกแนวไม่เหมือนราชินีองค์ใดในประวัติศาสตร์ เพราะเธอถูกปลดตั้งถึง4ครั้ง รายละเอียดดังต่อไปนี้ ราชวงศ์จิ้นที่มีฮ่องเต้ไม่สมประกอบ ภรรยาคนเดียวยังไม่มีปัญญาควบคุมได้ปล่อยให้เหลิงอำนาจนั่งปกครองแผ่นดินมานับ10ปี เป็นเหตุให้พวกอ๋องตระกูลซือหม่าซึ่ง DNA โหดเหี้ยมดุดันอยู่แล้ว ใช้เป็นข้ออ้างในการเล่นกีฬาแห่งชาติฟาดฟันกันเลือดไหลนอง ประวัติศาสตร์เรียกจลาจลแปดอ๋อง เป็นเหตุการณ์เกลียวกราวในประวัติศาสตร์จีน และทำให้ราชวงศ์จิ้นไม่เหมือนเดิม กระผมชอบเรียกเหตุการณ์ฟาดฟันของอ๋องทั้ง8นี้ว่าแปดลิงชิงบอลในปีค.ศ.
303 ซือหม่าหยิงเฉิงตูหวังหรือเฉิงตูอ๋อง และซือหม่าหยง เหอเจี้ยนหวัง แท็กทีมกันโจมตีซือหม่ายี่ฉางซาหวัง ปีถัดมาคศ304 เดือน 2 ซือหม่ายี่พ่ายแพ้ ซือหม่าหยิงสถาปนาตนเป็นเปลือกหุ้มพระเจ้าอยู่หอย ปลดหยางเซี่ยนหลงออกจากตำแหน่งฮองเฮาเป็นสามัญชน ไม่กี่เดือนถัดมาเดือน 7 ซือหม่าเย่ตงไห่หวังขนขบวนกันมาปราบซือหม่าหยิง หยางเซี่ยนหลงได้กลับคืนสู่ตำแหน่งฮองเฮา ผ่านไป1เดือน จางฟางแม่ทัพของซือหม่าหยงยกทัพสู่ลั่วหยางฟาดฟันซือหม่าเย่จนยับ แล้วถอดถอนหยางเซี่ยนหลงลงจากตำแหน่งอีกครั้ง เป็นครั้งที่2เดือน 11 หลังจากที่จางฟางบังคับให้จิ้นฮุ่ยตี้ย้ายมาที่ฉางอาน และจัดการราชสำนักให้เข้าที่เข้าทาง หยางเซี่ยนหลงได้กลับคืนสู่ตำแหน่ง เดือน 4 ปีคศ305 จางฟางปลดหยางเซี่ยนหลงอีกครั้ง นับเป็นครั้งที่3ที่เธอถูกปลด เดือน 11 แม่ทัพโจเฉียน อ้างเป็นแม่ทัพปราบตะวันตก ยกหยางเซี่ยนหลงกลับคืนสู่ตำแหน่ง ในเดือนเดียวกัน หยางเซี่ยนหลงเป็นราชินีก้นยังไม่ทันอุ่น ก็โดนเหอเฉียวที่ยกทัพมาปราบโจเฉียน ปลดลงจากตำแหน่ง นับเป็นการโดนปลดครั้งที่4 ซือหม่าหยงออกคำสั่งในนามของจิ้นฮุ่ยตี้ บอกว่าหยางเซี่ยนหลงถูกแต่งตั้งโดยน้ำมือของคนชั่วหลายครั้ง จึงส่งคนไปราชสำนักตะวันออกที่ลั่วหยาง หมายประหารชีวิตราชินีที่ถูกปลดคนนี้ แต่ก็มีขุนนางที่ซื่อตรงเที่ยงธรรมอยู่บ้าง ออกมาคัดค้านการประหาร บอกว่าหยางเซี่ยนหลงเป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทิน เธอก็อยู่ของเธอดีๆ มีแต่พวกซือหม่าที่เป็นลิงชิงบอลกันนั่นแหละ ตั้งปลดเธอ ในที่สุดหยางเซี่ยนหลงก็รอดพ้นจากความตาย ปีคศ306 จิ้นฮุ่ยตี้ลูกบอลแห่งราชวงศ์จิ้นก็ได้กลับคืนสู่ลั่วหยาง หยางเซี่ยนหลงกลับคืนสู่ตำแหน่งฮองเฮาอีกครั้ง แต่เธอก็ไม่ได้อยู่เป็นสุขนาน เพราะปีถัดมาคศ307 จิ้นฮุ่ยตี้ที่เป็นพระเจ้าอยู่ในเปลือกหอย ถูกคนชักจูงมาทั้งชีวิต ก็เสียชีวิตหมดเคราะห์หมดโศกด้วยยาพิษ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อกันว่า คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือซือหม่าเย่ตงไหหวัง การตายของจิ้นฮุ่ยตี้ได้สร้างเรื่องกังวลใจอันใหญ่หลวงให้หยางเซี่ยนหลง โดยคนที่ถูกวางตัวไว้ให้เป็นรัชทายาทคือซือหม่าชื่อ น้องชายของจิ้นฮุ่ยตี้ หยางเซี่ยนหลงเห็นว่าซือหม่าชื่อได้เป็นฮ่องเต้ เธอจะหลุดจากตำแหน่งไทเฮา เพราะการนับญาติระหว่างเธอกับซือหม่าชื่อเป็นพี่สะใภ้กับน้องสามี หยางเซี่ยนหลงจึงเร่งเร้าสนับสนุนให้ซือหม่าตัน อดีตรัชทายาทเข้าวังเพื่อเป็นฮ่องเต้ แต่แผนการล้มเหลว หลังจากที่ซือหม่าชื่อขึ้นเป็นฮ่องเต้จิ้นหวยตี้ หยางฮองเฮาได้รับตำแหน่งเป็นฮุ่ยฮองเฮา ส่วนซือหม่าตันถูกซือหม่าเย่ประหารชีวิตในเวลาต่อมา ในรัชกาลของจิ้นหวยตี้ หยางเซี่ยนหลงไม่มีบทบาทอะไร เพราะขนาดจิ้นหวยตี้ยังเป็นแค่หุ่นเชิดพระเจ้าอยู่หอย ในคศ 311 รัฐฮั่นจ้าวหรือเฉียนจ้าวเห็นสภาพของราชวงศ์จิ้นที่เล่นกีฬาแห่งชาติจนสะบักสะบอมแทบจะไม่เป็นแผ่นดิน จึงนำทัพเข้าโจมตีราชวงศ์จิ้น แม่ทัพฮั่นจ้าวได้แก่ หลิวเย่า สือเล่อ หวังหมี ฮูถิงเหยียน เข้ายึดลั่วหยางเมืองหลวงของราชวงศ์จิ้น ราชสำนักและกองทัพจิ้นหมดสภาพ หลิวเย่าเผาเมืองลั่วหยางและเข่นฆ่าขุนนางจิ้นเป็นจำนวนมาก และการยึดครองของราชวงศ์ซงหนูนี่เองทำให้หยางเซี่ยนหลงได้พบกับสามีคนที่สองของเธอ นั่นก็คือหลิวเย่า ในประวัติศาสตร์ไม่ได้บันทึกว่าบทการพบกันของหลิวเย่ากับหยางเซี่ยนหลงว่าเป็นเช่นไร อะไรที่ทำให้ผู้บ่าวทรงหนูร่างสูงใหญ่2 เมตรกว่าคนนี้ สนอกสนใจแม่ม่ายยังสาวผัวตาย แล้วพาเธอกลับบ้านตั้งเป็นภรรยา ไม่มีบันทึกว่าชีวิตแม่ม่ายหยางเมื่อได้ผัวใหม่แล้ว เธอเป็นอย่างไรในช่วงแรก ความสัมพันธ์หวานชื่นรื่นรมแค่ไหน เป็นเมียใหญ่หรือเป็นเมียน้อย แต่ที่แน่ๆมีบันทึกไว้อย่างชัดเจน คือเธอให้กำเนิดลูกชายแก่หลิวเย่าสามีคนใหม่ถึง3คน หลิวเย่าสามีใหม่ของเธอซึ่งดูจากรูปร่างสูง2 เมตรกว่าแล้ว อีกทั้งยังเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจต้องแซ่บกว่าผัวคนเก่าของเธอแน่นอน หลิวเย่าในฐานะลูกพี่ลูกน้องของหลิวชง ฮ่องเต้ฮั่นจ้าว มีภารกิจทางด้านการทหารมากมาย นับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญของหลิวชง ในการไล่ฟาดฟันราชวงศ์จิ้น คศ318 จิ้นจุนพ่อตาของหลิวซ่าน ฮ่องเต้องค์ใหม่ของฮั่นจ้าว ก่อรัฐประหารยึดอำนาจตั้งตนเป็นเจ้า เข็นฆ่าคนตระกูลหลิวแทบสิ้นวง หลิวเย่านำกำลังเข้าปราบปราม ขุนนางที่หนีรอดมาได้พากันยกบัลลังก์ให้หลิวเย่าขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่สืบเชื้อวงศ์ต่อไป หลิวเย่าได้เปลี่ยนชื่อแผ่นดินเป็นเจ้า ประวัติศาสตร์เรียกเจ้าของหลิวเย่าว่าเฉียนเจ้า ปีถัดมาหยางเซี่ยนหลงได้รับการแต่งตั้งเป็นฮองเฮา นับเป็นการขึ้นสู่ตำแหน่งราชินีในราชวงศ์ที่สองของเธอ สำหรับหยางเซี่ยนหลง คำว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่ตรงกับเธอเป็นที่สุด ครั้งหนึ่งหลิวเย่าถามเธอว่าภรรยาครับ ผัวคนนี้เทียบกับผัวตระกูลซือหม่าได้หรือไม่ หยางเซี่ยนหลงรีบตอบอย่างไม่ลังเลว่า ท่านพี่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาได้อย่างไร ท่านพี่คือฮ่องเต้ผู้วางรากฐานของแผ่นดิน ส่วนผัวเก่าคนนั้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทำลายร้างบ้านเมือง เขาไม่มีปัญญาแม้กระทั่งจะปกป้องตนเอง ภรรยาและลูกคนเดียวของเขาได้ ทั้งที่เป็นถึงโอรสสวรรค์ แต่กลับปล่อยให้ลูกเมียต้องทุกข์ทรมาน เสื่อมเสียเกียรติด้วยน้ำมือของคนธรรมดา ในตอนนั้นน้องคิดเพียงแต่จะฆ่าตัวตาย ไม่เคยคิดสักนิดเลยว่าจะมีวันนี้ น้องมาจากตระกูลขุนนาง คิดว่าผู้ชายทุกคนในใต้หล้าก็เป็นเช่นกับเขา หลังจากที่น้องได้เจอท่านพี่ได้อยู่ร่วมเรียงเคียงกัน น้องจึงรู้ว่าผู้ชายที่ดีเลิศเป็นผู้ชายจริงแท้ยังมีอยู่ในโลก หลิวเย่าได้ฟังเมียรักพูดหวานถึงปานนี้ก็ยิ่งโปรดปรานฮองเฮาสองสมัยคนนี้ยิ่งกว่าเดิม ตามบันทึกประวัติศาสตร์บอกไว้ว่าภรรยาตระกูลหยางของหลิวเย่าได้รับความโปรดปรานเป็นพิเศษและมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจการงานของรัฐ ลูกชายของเธอหลิวซีได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาท ปีค.ศ. 322 หยางเซี่ยนหลงเสียชีวิต เธอได้รับชื่อมรณกรรมว่าเซี่ยนเหวินฮองเฮา มีขุนนางทักท้วงเห็นว่าพิธีศพของเธอใหญ่เวอร์เกินไปหน่อย จึงทูลแนะนำให้หลิวเย่าลดความอลังการลงนิดหนึ่ง แต่หลิวเย่าไม่รับฟังคำทัดทานนี้ หลังจากการตายของราชินีหยาง หลิวหยินอดีตรัชทายาทสืบทอดตำแหน่งของหลิวเย่า ตั้งแต่คราวหลิวเย่าเป็นหวัง กลับคืนมาหาผู้เป็นพ่อ หลิวหยินเป็นลูกของภรรยาหลวงคนแรกของหลิวเย่า รูปลักษณ์หล่อเหลามีสง่าราศีและมีความสามารถ ในช่วงกบฏจิ้นจุน เขาหนีไปพึ่งพาเผ่าหนึ่ง จึงรอดชีวิตมาได้ เมื่อหลิวเย่าได้เห็นลูกชายคนโตกลับมา บุคลิกท่าทางงามสง่า สูง2 เมตรกว่า จิตใจแจ่มใส โดดเด่นมีความสามารถ พละกำลังเยี่ยมยอด เก่งกาจการยิงธนูอย่างแม่นยำ ปราดเปรียวว่องไวดุจสายลมและเมฆ ดูแล้วเพียบพร้อมไปเสียทุกอย่าง เป็นพระเอกในนิยายดีๆคนหนึ่ง หลิวเย่าจึงคิดจะเปลี่ยนตัวรัชทายาท แต่ขุนนางคัดค้านไม่เห็นด้วย อีกทั้งหลิวเย่าก็ยังรักหยางเซี่ยนหลงไม่เสื่อมคลาย สุดท้ายจึงไม่ได้เปลี่ยนตัวรัชทายาท พูดถึงความสัมพันธ์ของพี่น้องต่างมารดาคู่นี้ถือว่าดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งหาได้ยากยิ่งในประวัติศาสตร์ อาจเรียกได้ว่าหลิวหยินคนนี้เป็นคนที่คบได้ใช้ได้จริงๆ ในปีค.ศ. 328 หลิวเย่าฮ่องเต้เฉียนเจ้าถูกทัพโฮ่เจ้าจับตัวไป หลิวซีองค์รัชทายาทขึ้นเป็นผู้นำในทางพฤตินัย แต่ยังไม่ประกาศตนเป็นฮ่องเต้ ตำแหน่งสุดท้ายในชีวิตของเขายังคงเป็นรัชทายาท สองพี่น้องปรึกษาหารือกัน หลิวหยินจึงตัดสินใจถอนทัพจากเมืองหลวงฉางอานไปทางตะวันตกสู่ซ่างกุ้ย เมืองเอกของฉินโจว เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ง่ายต่อการป้องกัน แต่การถอนทัพออกจากฉางอานทำให้เกิดความตื่นตระหนก ทหารพากันหนีไปทางตะวันตกอย่างรีบเร่ง ทำให้ดินแดนของเฉียนเจ้าจำนวนมากตกอยู่ในมือของโฮ่เจ้า เดือน 8 ค.ศ. 329 หลิวหยินนำทัพเฉียนเจ้าพยายามยึดฉางอานคืน การศึกช่วงแรกได้ผลเล็กน้อย ยึดดินแดนคืนมาได้บ้าง แต่ขณะที่กำลังปิดล้อมฉางอานอยู่นั้น สือหูแม่ทัพของโฮ่เจ้าเข้าฟาดฟันทัพหลิวหยินจนหลิวหยินต้องถอยไปตั้งรับที่ซ่างกุ้ยเดือน 9 สือหูอาศัยจังหวะที่ทหารกำลังฮึกเหิมจากชัยชนะรุกต่อเข้าตีซ่างกุ้ยจนสำเร็จแม่ทัพโฮ่เจ้าคนนี้สังหารหลิวซีองค์รัชทายาทหลิวยินและขุนนางของเฉียนเจ้าระดับใหญ่ๆจนเกลี้ยงส่วนขุนนางข้าราชการที่เหลือตกเป็นเชลยศึกถูกบังคับให้เดินทางไปยังเมืองหลวงของโฮ่เจ้าเป็นอันสิ้นสุดรัฐฮั่นจ้าวหรือเฉียนจ้าวขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังต้าจีนสัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบันกดถูกใจกดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและ Super Thanks ให้ทิปต้าจีนกันได้แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปขอบพระคุณครับ